วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะได้กล่าวชี้แจงกรณีที่พรรคเพื่อไทยโพสต์สำรวจความเห็นเรื่องเก็บค่าธรรมเนียมรถติดเพื่อทุกคนได้ใช้รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายโดยได้กล่าวว่าพยายามขยายไปให้มีรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทในเส้นอื่นๆและกำลังเร่งดำเนินการเรื่องพรบตั๋วร่วมจะเริ่มได้ในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาก็มีการพูดถึงเรื่องของการตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อที่จะซื้อรถไฟฟ้าทุกสายซึ่งการที่จะซื้อรถไฟฟ้าทุกสายได้การขนส่งทางรางต้องมีแหล่งรายได้ด้วยเพื่อที่จะมีเงินไปซื้อรถไฟฟ้าและเมื่อดูการศึกษาในแต่ละประเทศเรื่องการแก้ปัญหารถติดก็พบว่ามีการเก็บเงินหรือเรียกว่าภาษีรถติดขณะนี้กระทรวงคมนาคมอยู่ระหว่างศึกษาว่าจะเก็บที่ไหนอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและเชื่อว่าหากประชาชนใช้รถไฟฟ้าในราคาถูกมากๆก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกจากนี้ค่ะนายสุริยะยังได้กล่าวด้วยค่ะว่าผลการศึกษาดังกล่าวน่าจะใช้เวลาประมาณสัก หกถึงหนึ่ง ปีแต่เรื่องของรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายต้องทำให้เสร็จก่อนโดยยืนยันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แน่นอนทั้งนี้ก่อนผลการศึกษาในเรื่องดังกล่าวจะออกมาจะต้องเตรียมระบบขนส่งสาธารณะให้เรียบร้อยก่อนเมื่อถามว่าการเก็บภาษีรถติดจะกระทบกับภาคธุรกิจในเขตเมืองหรือไม่นายสุริยะกล่าวว่ารถกระบะจะไม่เก็บค่าธรรมเนียมโดยจะเรียกเก็บเฉพาะรถเก๋งพร้อมเชื่อว่าหากเปลี่ยนพฤติกรรมจากรถเก๋งไปใช้รถไฟฟ้ามลภาวะจะลดลงค่ะติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN